รู้หรือไม่ เพียงคุณพกกุญแจเดินเข้าใกล้รถ ก็จะมี Welcome Light Toyota chr พร้อมกับไฟภายในห้องโดยสาร รู้หรือไม่ มีที่เปิดฝาถังน้ำมันฉุกเฉินอยู่ด้านท้ายรถ เมื่อปลดล็อกแล้ว ไม่ได้เปิดประตูภายใน สามสิบ วินาที รถจะล็อกเอง รู้หรือไม่ หลังคุณดับรถ ไฟ Follow Me Home จะติด สามสิบ วินาทีและดับลงเอง รู้หรือไม่ หน้าจอวิทยุมีช่องสำหรับใส่ซีดี ปลดล็อกค้างนะครับ เดี๋ยวดู กดค้าง กดค้างนะ อ่า เห็นไหม กระจกทั้งสี่ด้าน ปุ่มล็อกค้าง อืม กดค้างนะ กดค้างปุ๊บ กระจกทั้งสี่ด้านก็จะปิดขึ้นมา อ่า ข้อมูลรถ กดเข้าไป อือฮึ เห็นไหม มันจะมีการประเมินการขับขี่ พลังงานไหลเวียน และระยะทางที่ใช้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ระยะทางที่ใช้เนี่ย ปกติแล้วไม่มีนะครับ มันไม่มีขึ้นมา รู้หรือไม่ ใน chr ไม่มีมือจับหลัง รู้หรือไม่ ใต้เบาะหลัง มีช่องสำหรับระบายอากาศแบตไฮบริด ทั่วไป แผนที่ Phone Mirror แล้วก็กล้องหลัง เลือกที่กล้องหลัง สามารถตั้งค่าความสว่างและความคมชัดของกล้องได้นะครับ รู้หรือไม่ ที่ฝาท้ายรถ มีปุ่มเปิดฝาท้ายและปุ่มล็อกรถด้วย รู้หรือไม่ CHR เปิดไฟตัดหมอกหลังได้ รู้หรือไม่ เข้าเกียร์ เอ็น สตาร์ทเครื่องยนต์ไม่ได้ รู้หรือไม่ ไม่คาดเข็มขัด ใช้ปุ่มเบรกโฮไม่ได้ รู้หรือไม่ หลังดับรถแล้ว ถ้าปิดกระจกไม่สนิท จะมีการแจ้งเตือน